สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Redmi A5 มือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจาก Xiaomi กับราคาที่โคตรคุ้มจริงครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 1,990 บาทนะครับจะราคาเต็มคือ 2,499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมา 1 เดือน ตัวดีไซน์ของเจ้าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งบอกว่าตัว Redmi แบรนด์จาก Xiaomi ดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ดูครับในการเก็บ detail ของตัวฝาหลัง ก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ตัวนี้ขอชื่นชมในการออกแบบเลย กล้องหลังให้มาในความคมชัดถ่ายที่ 32 พิกเซล โดยใช้ตัว AI Camera ของ Xiaomi ให้เรามา ซึ่งตัวโมดูลกล้องวางตำแหน่งออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงของตัวฝาหลัง ซึ่งฝาหลังทำสีออกมาได้สวยจริงครับ ไล่สีฟ้าไปหาสีขาว ถือว่าเป็นสีที่ดูดีมากๆครับผมตัวนี้ อันนี้พีขอชื่นชมกับการดีไซน์ของตัวเครื่องนะ ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวน้ำหนักให้มา 193 กรัมครับ ในการจับในการพกพาก็ถือว่าง่ายจริงครับ ตัวนี้พร้อมกับตัวนี้ให้มาความบางบางเพียง 8.26 มิลลิเมตรส่วนตัวนั้นในการจับกับตัว body ของมือเราก็ถือว่าเข้ากับตัวมือของเรามากในการจับนะ ก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรกับตัวนี้มีปุ่ม power ตัวนี้สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ผมนี้นะถือว่าให้มาดีพอตัวมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรียบร้อยแล้วก็ด้านบนเป็นลำโพง1ตัวของตัวนี้ให้เรามา ก็ถือว่าครบจริงครับ อันนี้คือพอร์ต Type C ซึ่งอันนี้ให้มาดีมากกับพอร์ต Type C ที่สามารถในการรองรับในการชาร์จเร็วที่ 15 วัตต์ กับแบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์กับนี้มีรูหูฟัง 3.5 บอกเลยว่าตัวนี้ในการเชื่อมต่อแบบสายหรือว่าไร้สายในการเชื่อมต่อผ่านหูฟังหรือว่าลำโพง ตัวนี้เชื่อมต่อได้อย่างลงตัวจริงครับ บอกเลยว่า work มากสำหรับงบ 1,990 บาทนะครับ อันนี้คือส่วนของหน้าจอ ซึ่งหน้าจอให้มาดีมาก อันนี้พีขอชื่นชมตัวหน้าจอเลยว่าให้หน้าจอมาก็ถือว่าใหญ่จริงครับ 6.88 นิ้วครับ กับหน้าจอความคมชัด HD Plus หน้าจอสู้แสงคือ 450 นินนะครับ ก็ถือว่าโอเคมาก แต่บอกเลยว่าตัวนี้มีความไหลเลื่อนจริงครับ เพราะว่า refresh ให้มาเยอะมาก ตัวนี้ refresh ของหน้าจอให้มาสูงถึง 120 Hz ครับ สามารถทำการตั้งค่าตัว refresh ของหน้าจอปรับได้เป็น 60 นะครับผมตัวนี้อันนี้พีผมไปให้ดูเลยว่าสามารถปรับค่า refresh ของหน้าจอได้นี่ครับผมเป็น 60 แล้วก็ 110 Hz ได้ ถือว่าให้มาดีพอสมควรในการปรับตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ ซึ่งพีชอบมากกับตัว UI ของตัวนี้ผมในการใช้งานจริง แบตบอกเลยว่าแบต 1 วันเพียงพอมาก อันนี้พีใช้งานรุ่น base model ผมแรม3กิกบวกเพิ่ม3กิกกับความจุ 64 นะผมเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อได้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมในการใช้งานของการเชื่อมต่อตัวนี้บอกเลยว่าเชื่อมต่อง่ายจริงบลูทูธก็เป็นเวอร์ชัน5 ด้วยมุมมองพีนะก็ถือว่าโอเคมากผมนี่ครับ อันนี้เป็น Android 15 นะครับ ซึ่ง Xiaomi ก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวนี่ผมตัวนี้สามารถ support คือ 4G นะครับผมตัวนี้ 2 ซิมนะครับ บอกเลยว่า work จริงครับนี่อันนี้คือในการเชื่อมต่อง่ายๆผมตัวนี้มีการปรับตัวธีมมืดธีมสว่างไหมให้เราเรียบร้อย ก็ถือว่าใช้งานมา 1 เดือนก็ถือว่าโอเคตัวนี้มากครับ ซึ่งพีชอบมากกับ UI มันมีความเลื่อนไหลจริงครับ การกดเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ตัวนี้เนาะกับ CPU มุมมองพีนะ กับตัว Unisoc T7250 Octa Core กับ GPU ที่ความเร็วสูงสุดก็คือให้เรามาถือว่าเพียงพอแบบนี้นะครับ นี่ความไหลลื่นแอปต่างๆผมมีความ smooth มาก เช่นการเข้ากล้อง ซึ่งพีชอบมากกับการถ่ายรูปกล้องหน้าให้มา 8 ล้าน กับกล้องหลัง 32 บอกเลยว่าในการจับโฟกัสของตัวกล้องนี่ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัว Ultra HD ด้วยนะครับ ถือว่าจับง่ายดีครับ นี่มีความ smooth มาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการถ่ายรูปครับ ถือว่ามีความคมชัดพอสมควรของผมตัวนี้ วิดีโอก็ 1080p 30 เฟรมนะครับ อันนี้คือรูปถ่ายนะครับ แล้วก็ภาพบุคคลของผมตัวนี้ก็มีให้เราในการจับโฟกัสของตัวภาพบุคคล แล้วก็กลางคืนก็มีวิดีโอเคลื่อนไหวเร็ว ทุกอย่างตัวนี้มีให้เราครบนะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ นี่มาดูว่ารูปภาพเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพีทำการถ่ายมาเลยว่าสีสันของรูปภาพหลังจากใช้งานมา 1 เดือน มีความคมชัดดีมากๆครับ คุ้มมากกับงบ 1,990 บาทครับ นี่ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมอันนี้คือการที่พี่ไปถ่ายมาเรื่อยๆผมตัวนี้นะครับ ถือว่าตัว Redmi A5 นะครับผมงบ 1,900 ถือว่าให้มาโอเคมากทั้งตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง กล้องหน้า 8 ล้าน skin tone ก็ถือว่าโอเคนะ มุมมองของพีนะครับผมตัวนี้นะ นี่ กล้องถือว่าโอเคครับ UI ก็ใช้งานง่ายครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถทำการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ธนาคารทุกแอปตัวนี้ก็ถือว่าในการ support ได้อย่างง่ายดายจริงนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างกับลำโพง 1 ตัวบริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still Go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
บอกเลยว่าตัวลำโพงให้มาเสียงถือว่ามีความคมชัดพอสมควรนะผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาเรื่องเสียงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดเกินคุ้มนะ กับแบรนด์จาก Xiaomi ที่งบไม่เกิน 2,000 ให้เรามาผมอันนี้ก็จะมีแอปเครื่องเลขผมให้เราเรียบร้อยผมในการกดเครื่องเลขผม ก็แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ถือว่าเพียงพอถ้าพี่ทำการเปรียบเทียบกับมือถือเนาะที่บอกเลยว่า rate ราคาเท่ากันเลยผมตัวนี้กับเจ้าตัว POCO C71 จะเปลี่ยนบ้างผม ซึ่งพี่ผมจะขอทำการเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าตัว body มันเหมือนกันมากนะครับผมตัวนี้ซึ่งกล้องหลังก็สเปคแบบเดียวกัน ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมาก พีผมทำการใช้งานมาตัวนี้ก็หน้าจอ 6.88 นิ้ว หน้าจอ HD Plus Refresh ก็ 110 Hz ให้มาแต่ว่าผม body ของฝาหลังมันมีความใกล้เคียงกันมากครับ ถือว่า Redmi A5 ก็ POCO นะครับผม C ก็แบรนด์จาก Xiaomi เช่นกัน นี่อันนี้คือความบางของตัวเครื่อง น้ำหนัก body ทุกอย่างเหมือนกัน ตำแหน่งทุกอย่าง สเปคทุกอย่างเหมือนกันนะครับ CPU ก็ Unisoc T7250 เล่นเกม ROV ปรับต่ำๆและเปิด 60 เฟรม ทั้งคู่ทำมาดีมาก เกม Free Fire ครับ พี่ปรับเป็นกลางๆ แล้วก็ปรับเป็นต่ำๆถือว่าโอเคมาก PUBG เนาะปรับเป็นค่า default ก็เพียงพอ ซึ่งบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัว UI คือเหมือนกันนะครับ นี่ คือเอาเลยว่าเปรียบเทียบง่ายๆเลยว่าถ้าใช้งานคู่กัน คือเอาตรงนะ Redmi จะเน้นทางที่ดีไซน์ที่มีความสวยงาม มีความพรีเมียมเพิ่มขึ้นแต่สำหรับพี่นะ POCO นะครับผม C1 เมื่อใส่เคสแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ถือว่าทั้งคู่ให้มาดีมากครับ พี่ขอแนบลิงก์เจ้าตัว POCO C71 ใต้คลิปให้เช่นกัน กับงบ rate ไม่เกิน 2,000 เช่นกันผมสำหรับนี้พี่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าตัวไหนดีทั้งคู่บอกเลยว่าสเปคแบบเดียวกัน ROM แบบเดียวกัน Android 15 ทุกอย่างเหมือนกันกล้องเหมือนกันกล้องหน้า บอกเลยว่าทั้งคู่เหมือนกันนะผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งคู่ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ